พร้อมนะครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ก็คณะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับก็ มาแถลงมติครม.ตามปกตินะครับเป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีประจำวันอังคารที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ในเรื่องแรกนะครับเป็นข้อสั่งการและก็คำปรารภของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับการจัดตั้งสบคส่วนหน้าในพื้นที่ จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีห่วงใยการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับในพื้นที่ภาคใต้ จึงเป็นเหตุผลหลักในการจัดตั้งสบคส่วนหน้า และก็ยืนยันว่าไม่ได้มีการรวบอำนาจเน้นการบูรณาการทำงานร่วมกัน เพราะทุกหน่วยก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายอยู่แล้วนะครับเรื่องที่สองนะครับ การเร่งสำรวจพื้นที่น้ำลดเพื่อช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนที่ประสบปัญหาน้ำท่วมนะครับ โดยขณะนี้นะครับน้ำท่วมหลายพื้นที่ก็เริ่มลดลงแล้วนะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการสั่งการให้เร่งรัดสำรวจ ตรวจสอบความเสียหาย เพื่อที่จะช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัยนะครับ ขณะเดียวกันนะครับก็ขอให้มีการเก็บกักน้ำในพื้นที่แก้มลิง พร้อมกับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องวางแผนเตรียมพร้อมเครื่องมือในพื้นที่นะครับคาดว่าจะมีมวลน้ำ จำนวนหนึ่งนะครับมาที่ภาคกลางตอนล่างและภาคใต้เป็นต้นนะครับ เรื่องที่สามนะครับท่านนายกรัฐมนตรีเป็นห่วงปัญหาในเรื่องของพลังงานและก็ราคาสินค้า โดยแนวโน้มราคาพลังงานของโลกมีทิศทางขาขึ้น เป็นผลจากปัจจัยหลายอย่างรวมทั้งความสัมพันธ์ของประเทศมหาอำนาจทั้งหลาย ขณะเดียวกัน ในฐานะขณะเดียวกันฐานะกองทุนพลังงานก็มีข้อจำกัดนะครับ โดยในวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้เชิญท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีพลังงานและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ มีการประชุมหารือในเรื่องนี้นะครับเพื่อที่จะดูแลในเรื่องของราคาพลังงานให้มีความเหมาะสมนะครับรวมทั้งให้ทุกหน่วยนะครับติดตามราคาสินค้าป้องกันการฉวยโอกาสในการขึ้นราคาอย่างไม่เป็นธรรมนะครับ ในส่วนที่สองนะครับ ในเรื่องของวาระการลงพื้นที่ของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับจะมีการลงพื้นที่ที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับเพื่อ ร่วมกับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับในการติดตามสถานการณ์อุทกภัย และก็ตรวจเยี่ยมมอบถุงยังชีพให้กับ ผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ เรื่องที่สองนะครับคณะรัฐมนตรี วันนี้ก็มีการประชุมรับทราบการจัดประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่หรือคมสัญจรในวันที่แปดและเก้า พฤศจิกายนนะครับที่จังหวัดกระบี่เพื่อติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานพื้นที่นำร่องการท่องเที่ยวรองรับการเปิดประเทศอย่างปลอดภัย นอกจากนั้นนะครับก็ได้มอบหมายท่านรองนายกท่านรัฐมนตรีลงพื้นที่จังหวัดหรืออำเภอโดยรอบฝั่งอันดามัน เพื่อติดตามการทำงานของ นโยบายของรัฐบาลตลอดจนการรับฟังปัญหา อุปสรรคและก็เสนอแนะจากพี่น้องประชาชน ในส่วนของมติคณะรัฐมนตรีนะครับมีเรื่องที่สำคัญหลายเรื่องนะครับ เรื่องแรกนะครับคณะรัฐมนตรีเห็นชอบแนวคิดการจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรมราชทัณฑ์นะครับโดยมอบให้กระทรวงยุติธรรมประสานหน่วยงานที่ดูแลในการจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรมโดยตรง แนวทางการดำเนินการนะครับกระทรวงยุติธรรมจะร่วมกับการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย และผู้ประกอบการภาคเอกชนเพื่อจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรมในพื้นที่นำร่องต้นแบบสี่แห่ง ได้แก่หนึ่งเรือนจำจังหวัดสมุทรสาคร สองเรือนจำกลางชลบุรี สามเรือนจำกลางสมุทรปราการและสี่เรือนจำกลางระยอง โดยมีวัตถุประสงค์นะครับเพื่อแก้ปัญหาผู้ต้องขังล้นเรือนจำเพื่อฝึกทักษะอาชีพพัฒนา ยกระดับฝีมือแรงงาน และสร้างผู้พ้นโทษให้เป็นผู้ประกอบการรายใหม่ และเป็นการสร้างอาชีพในอนาคตเพื่อลดจำนวนอัตราการกระทำผิดซ้ำสองของผู้ต้องหา กลุ่มเป้าหมายก็คือกลุ่ม ผู้ที่พ้นโทษและอยู่ระหว่างการพัก การลงโทษหรือลดวันลงโทษ โดยเป้าหมายที่จะพัฒนาและส่ง และส่งผู้ที่รับการพักโทษลงโทษนะครับเข้าไปทำงานในสถานประกอบการให้ได้จำนวน หนึ่งหมื่นหกพัน คนต่อปี ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับงบประมาณที่ภาครัฐจะต้องใช้ในการดูแลผู้ต้องขังที่อยู่ในเรือนจำนะครับเฉลี่ยแล้วเนี่ย สองหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อคนต่อปีนะครับจะทำให้ภาครัฐ ประหยัดงบประมาณที่ใช้ดูแลผู้ต้องขังในเรือนจำประมาณสามร้อยสามสิบหกล้านบาทต่อปีนะครับ และก็ยังเป็นการสร้างความมั่นคงทางแรงงานให้แก่ผู้ประกอบการด้วย เรื่องที่สองนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญเช่นเดียวกันนะครับคณะรัฐมนตรีได้อนุมัตินะครับจำนวน งบประมาณจำนวน ห้าหมื่นสี่พันห้าร้อยหก ล้านบาท สำหรับโครงการมาตรการลดค่าครองชีพของรัฐนะครับสี่โครงการนะครับได้แก่ หนึ่ง โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเฟสสามระยะที่สามนะครับ โดยได้มีการอนุมัติเงินให้กับ ช่วยเหลือซื้อสินค้าอีกสองร้อยบาทนะครับเพิ่มเติมอีกสามร้อยบาทในเดือน พฤศจิกาและธันวานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย จากเดิมที่ได้สองร้อยบาทเป็นระยะเวลาหกเดือนเนี่ย ทำให้ในเดือนพฤศจิกากับธันวาเนี่ยก็มีเพิ่มอีกสามร้อยก็คือว่าประชาชนจะได้ ห้าร้อยบาทต่อคนนะครับเป็นระยะเวลาสองเดือนนะครับซึ่งมีกลุ่มเป้าหมายที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่เนี่ย สิบสามจุดหก ล้านคนนะครับวงเงินงบประมาณ แปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ล้านบาทนะครับ โครงการที่สองนะครับเพิ่มกำลังซื้อ ให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะครับเช่นเดียวกันนะครับที่ผ่านมาเนี่ยคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติให้สองร้อยบาท นะครับต่อเดือนระยะเวลาหกเดือนนะครับแต่ว่าได้เพิ่มอีกในเดือนพฤศจิกาและธันวานะครับอีกสามร้อยบาทนะครับเพราะฉะนั้นในเดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ย ผู้ที่ถือบัตรก็จะได้ห้าร้อยบาทนะครับ โดยมีกลุ่มเป้าหมายนะครับเป็นกลุ่มผู้ที่ผู้ป่วยติดเตียงนะครับแล้วก็ อาจจะเข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ตนะครับผู้สูงอายุผู้พิการนะครับจำนวน สองจุดสาม ล้านคนใช้เงินงบประมาณ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาทนะครับ โครงการที่สามนะครับโครงการคนละครึ่งเฟสสาม เดิมรัฐบาลอนุมัติให้คนละ สามพัน บาทนะครับวันนี้ รัฐบาลได้อนุมัติให้อีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมเป็นเงิน สี่พันห้าร้อย บาทนะครับโดยใช้สิทธิ์ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคม หรือจนกว่าจะใช้สิทธิ์เต็มนะครับงบประมาณทั้งสิ้น สี่หมื่น สองพัน ล้านบาทนะครับ โครงการที่สี่โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับ เดิมวงเงินที่ใช้คำนวณ e-voucher นะครับที่ได้นะครับ หกหมื่น บาท voucher รวมกันได้คนละไม่เกิน เจ็ดพัน บาทนะครับตอนนี้คณะรัฐมนตรีได้ปรับวงเงินที่คำนวณได้เป็น แปดหมื่น บาท e-voucher ต่อคนจะได้รวมไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับกรอบวงเงิน สามพัน ล้านบาทครับ
ต่อด้วยเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับประเทศในภูมิภาคนะคะ เริ่มต้นด้วยความร่วมมือระหว่างประเทศไทยกับประเทศจีนเพื่อส่งเสริมอุตสาหกรรมภาพยนตร์ค่ะ วันนี้คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบร่างบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้านภาพยนตร์ระหว่างทบวงกิจการภาพยนตร์แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนและกระทรวงวัฒนธรรมของประเทศไทยนะคะ โดยจะมีการลงนามในช่วงต้นปีหน้า ซึ่ง ร่างบันทึกความเข้าใจตรงนี้เนี่ยก็ได้มีสาระหลักๆด้วยกันก็คือจะสนับสนุนให้ทั้งสองประเทศเนี่ยผลิตภาพยนตร์ร่วมกันนะคะ แล้วก็สนับสนุนให้ช่องโทรทัศน์ทั้งในประเทศไทยและประเทศจีนนำเข้าและส่งออกภาพยนตร์ละครเพื่อไปเผยแพร่ให้แก่ประชาชนในประเทศนั้นๆได้ได้รับชมภาพยนตร์ของต่างประเทศให้มากขึ้นค่ะ แล้วก็จะมีในเรื่องของการแลกเปลี่ยนข้อมูลเทคโนโลยีแบ่งปันข้อมูลเกี่ยวกับอุตสาหกรรมภาพยนตร์ ในเรื่องนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าแน่นอนว่าจะนำไปสู่การเติบโตของธุรกิจอุตสาหกรรมภาพยนตร์รวมถึงอุตสาหกรรมอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วยเช่น การเผยแพร่สินค้าทางดิจิทัลธุรกิจออนไลน์ต่างๆในส่วนของการลงทุน ระหว่างสองประเทศนะคะทั้งสองประเทศเนี่ยเรามีจะวางแผนในการผลิตภาพยนตร์ร่วมกันซึ่งเมื่อภาพยนตร์ที่ผลิตออกมาได้เนี่ยจะถือว่าเป็นภาพยนตร์ของทั้งสองสัญชาติจะทำให้ประเทศไทยสามารถจัดฉายภาพยนตร์ในประเทศจีนได้โดยไม่ต้องผ่านระบบโควต้าซึ่งปัจจุบันนี้ประเทศไหนจะนำภาพยนตร์เข้าไปก็ต้องผ่านระบบโควต้านะคะ เจาะลึกกันนิดนึงนะคะสำหรับความน่าสนใจของอุตสาหกรรมภาพยนตร์ในประเทศจีนขณะนี้มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสองของโลกรองจากสหรัฐอเมริกามีมูลค่าการขายตั๋วอยู่ที่ หกหมื่นสี่พันสองร้อย ล้านหยวนหรือประมาณ สามแสนสามหมื่น ล้านบาทนะคะเพิ่มจาก ปีก่อนหน้านี้ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าการที่เราได้มี เอ็ม โอ ยู ในครั้งนี้ซึ่งจะครอบคลุมระยะเวลา ห้า ปีจะผลักดันให้อุตสาหกรรมออนไลน์อุตสาหกรรมดิจิทัลแล้วก็อุตสาหกรรมภาพยนตร์เนี่ยเติบโตได้อย่างมากขึ้นและที่สำคัญที่สุดก็เป็นโอกาสสำคัญที่ประเทศไทยจะได้เผยแพร่นะคะวัฒนธรรมหรือว่าในส่วนที่เราเรียกคำว่า soft power ให้คนจีนที่มีประชากรมากกว่า หนึ่งพัน ล้านคนได้ได้รับทราบถึงเอกลักษณ์วัฒนธรรมไทยความความน่าเที่ยวของประเทศแล้วก็จะได้นำไปสู่การค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวที่เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ เรื่องต่อมานะคะในช่วงปลายเดือนนี้ประเทศไทยก็จะเข้าร่วมการประชุมในวาระสำคัญสำคัญหลายการประชุมทีเดียวขอหยิบสัก สองสาม วาระนะคะ ในวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้จะมีการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็จะเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วยการประชุมครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ สามสิบแปด และ สามสิบเก้า นะคะจะเป็นการประชุมทางไกลโดยประเทศบรูไนเนี่ยเป็นเจ้าภาพจัดการประชุม ในวาระนี้ก็จะมีการลงนามในเอกสาร ยี่สิบสอง ฉบับค่ะซึ่งแสดงออกถึงความร่วมมือของกลุ่มประเทศสมาชิกในอาเซียน สิบ ประเทศรวมถึงประเทศอาเซียนกับประเทศคู่เจรจาด้วยนะคะเราก็จะมีการลงนามไม่ว่าจะเป็นอาเซียนสหรัฐอาเซียนอินเดียอาเซียนรัสเซียอาเซียนจีนและอาเซียนเกาหลีใต้ค่ะ การลงนามเรื่อง ยี่สิบสอง ฉบับนี้ก็จะเกี่ยวข้องครอบคลุมทุกด้านเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการรับมือภัยพิบัติทางธรรมชาติรับมือกับสถานการณ์โควิดในเรื่องของเตรียมพร้อมวัคซีนนะคะการดูแลเยาวชนการดูแลเรื่องสุขภาพของประชาชนเรื่องมิติความมั่นคงเศรษฐกิจความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ในระดับภูมิภาคค่ะในรายละเอียดของร่างเอกสารทั้ง ยี่สิบสอง ฉบับก็จะเผยแพร่ผ่านสื่อมวลชนให้ได้รับทราบกันอีกทีหนึ่งนะคะ และนอกจากเรื่องของการประชุมสุดยอดอาเซียนแล้วก็จะมีการประชุม ผู้นำ กรอบความร่วมมือลุ่มน้ำโขงกับเกาหลีใต้ด้วยนะคะในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ประเทศไทยก็เป็นส่วนหนึ่งของสมาชิกกลุ่มลุ่มน้ำโขง ซึ่งประกอบด้วย ห้า ประเทศ แล้วก็พันธมิตรก็คือเกาหลีใต้นะคะ ในในวาระนี้สาระหลักๆที่จะจับมือร่วมกันไประหว่างกลุ่มประเทศลุ่มน้ำโขงกับเกาหลีใต้ก็จะเป็นเรื่องของการเน้นย้ำความร่วมมือที่จะรับมือกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะ ซึ่งทางเกาหลีใต้ ปัจจุบันนี้ก็ได้ให้การสนับสนุนในรูปแบบความช่วยเหลือด้านการเงินและสิ่งของจำนวน สองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐผ่านกลไกโควัคอยู่แล้วนะคะ แล้วเกาหลีใต้กับลุ่มน้ำโขงเนี่ยเราเน้นในเรื่องของความร่วมมือผ่านสามเสาหลักค่ะ ในเรื่องของประชาชน ความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็สันติภาพ ในครั้งนี้ก็จะมีการพูดถึงเรื่องของวัฒนธรรมการท่องเที่ยวนะคะ หามาตรการในการฟื้นฟูการท่องเที่ยว แล้วก็แลกเปลี่ยนอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวอย่างปลอดภัย มีการ จะจับมือเรื่องการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ แลกเปลี่ยนข้อมูลประสบการณ์ในสาขาอุดมศึกษาค่ะ การเกษตรและการพัฒนาชนบท โดยใช้เอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วย การเดินหน้าเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน การพัฒนาท่าเรือ การพัฒนา เมืองอัจฉริยะค่ะ แล้วก็การสนับสนุน เอส เอ็ม อี แล้วก็ สตาร์ทอัพ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อาเซียนกับเกาหลีใต้จะจับมือกัน แล้วก็อีกนิดนึงนะคะ ในเรื่องของ ส่วนหนึ่งของ เอเปก ค่ะ ในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ก็จะมีการประชุมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เอเปก ซึ่งตอนนี้ เอเปก ประเทศนิวซีแลนด์ก็ยังเป็นประธานการประชุมอยู่และในเดือนพฤศจิกายนประเทศไทยก็จะรับไม้ต่อเพื่อเราจะได้เป็นเจ้าภาพในปีหน้านะคะ ในการประชุมรัฐมนตรีการคลัง เอเปก ในครั้งนี้ก็จะมีการแสดงเจตนารมณ์ร่วมกันค่ะ ก็คือความร่วมมือที่กลุ่มประเทศ เอเปก ที่ประกอบด้วย ยี่สิบเอ็ด ประเทศนั้นจะเดินหน้ากันต่อไป ในสองหัวข้อหลักๆก็คือการฟื้นฟูเศรษฐกิจในภูมิภาคนะคะ วางแผนร่วมกันในการดำเนินนโยบายทางการคลัง การผลิตและการกระจายวัคซีน รวมถึงการส่งเสริมกิจกรรมทางเศรษฐกิจเพื่อให้ก้าวพ้นกับ วิกฤตทางเศรษฐกิจสืบเนื่องมาจากสถานการณ์โควิดค่ะ รวมถึงก็จะมีการพูดถึงการสนับสนุนให้เกิดความเข้มแข็งยั่งยืนและเกิดการฟื้นตัวในทุกภาคส่วนก็จะเป็นความร่วมมือในระดับพหุภาคีค่ะ ก็จะครอบคลุมไปถึงเรื่องของการเข้าถึงระบบสาธารณสุข การเข้าถึงวัคซีน แล้วก็การสนับสนุนเทคโนโลยีด้านดิจิทัล เข้ามามีบทบาทในการขับเคลื่อนธุรกิจด้านการให้บริการทางการเงินค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ มาเริ่มกันด้วยเรื่องของวันหยุดกันบ้างนะคะ เนื่องจากสัปดาห์นี้เราจะมีวันหยุดยาวนะคะ ผมก็จะมาย้ำวันหยุดให้ฟังกันอีกรอบหนึ่ง วันพฤหัสที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะคะ คณะรัฐมนตรีได้มีมติให้เป็นวันหยุดประจำภาคของภาคกลางนะคะ เป็นวันออกพรรษา เพราะฉะนั้นภาคกลางและกรุงเทพมหานครก็จะหยุดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ แต่ว่าไม่รวมกับภาคอื่นๆนะคะส่วนในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมค่ะ ก็จะเป็นวันหยุดชดเชยวันปิยมหาราช ซึ่งเดิมนะคะ วันหยุดชดเชยจะเป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม เราก็เลื่อนจากวันจันทร์มาเป็นวันศุกร์เพื่อให้จะมีวันหยุดยาวติดต่อกันนะคะ เพราะฉะนั้นวันจันทร์ก็จะไม่เป็นวันหยุดแล้วนะคะ นอกจากนั้นการประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะ ก็จะเลื่อนมาวันจันทร์เนื่องจากวันอังคารมีการประชุมอาเซียนค่ะ นั่นก็เป็นในเรื่องของวันหยุดค่ะมาดูกันที่มติคณะรัฐมนตรีกันต่อนะคะ วันนี้คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติในหลักการร่างประกาศกระทรวงมหาดไทยนะคะ เรื่องการอนุญาตให้คนต่างด้าว ซึ่งได้รับบัตรสมาชิกพิเศษ หรือ Thailand Privilege Card นะคะ ได้อยู่ในราชอาณาจักรเป็นกรณีพิเศษเพื่อการทำงาน และร่างหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการอนุญาตให้คนต่างด้าว ซึ่งได้รับบัตรสมาชิกพิเศษ อยู่ในราชอาณาจักรเพื่อพิเศษเพื่อการทำงานรวมทั้งสิ้น สอง ฉบับนะคะ ซึ่งสาระสำคัญก็จะเป็นการกำหนดหลักเกณฑ์เงื่อนไขที่จะให้ชาวต่างชาติที่ได้รับบัตรสมาชิกพิเศษนี้นะคะ สามารถเข้ามาอยู่แล้วก็ทำงานได้ด้วย จากเดิมเนี่ยจะมาอยู่เป็นวีซ่าท่องเที่ยวไม่สามารถทำงานได้นะคะ สำหรับรูปแบบโครงการ Flexible Plus Program นะคะ ก็จะผู้เข้าร่วมโครงการจะต้องลงทุนในประเทศไทยตามประเภทของการลงทุนที่กำหนด ซึ่งมูลค่าการลงทุนต้องไม่ต่ำกว่า หนึ่ง ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐภายในกำหนดระยะเวลา หนึ่ง ปี นับจากการเข้าร่วมโครงการ และให้ผู้เข้าร่วมโครงการสามารถได้รับใบอนุญาตทำงานหรือ Work Permit ในราชอาณาจักรได้นะคะ เพื่อให้สามารถรองรับกลุ่มนักลงทุนชาวต่างชาติที่มีคุณภาพ มีกำลังซื้อสูง เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในการซื้ออสังหาริมทรัพย์หรือกลุ่มธุรกิจภาคอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องด้วยค่ะโดยคนต่างด้าวที่จะได้รับบัตรสมาชิกพิเศษนี้นะคะ ก็จะรวมถึงคู่สมรส และบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี สามารถขอเปลี่ยนการตรวจลงตาประเภทคนอยู่ชั่วคราวเป็นกรณีพิเศษเพื่อการทำงาน ซึ่งมีระยะเวลาคราวละ ห้า ปีนะคะ ตลอดระยะเวลาการลงทุนในโครงการ Flexible Plus Program สำหรับการลงทุนของคนต่างด้าวที่จะได้รับสิทธิพิเศษในการลงทุนนี้นะคะ จะต้องลงทุนใน สาม ประเภทก็คือลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์ตามสิทธิของชาวต่างชาติที่พึงจะได้รับ ลงทุนในบริษัทจำกัด หรือบริษัทมหาชนจำกัด และลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ เช่นหุ้นกู้หุ้นสามัญนะคะ โดยมีมูลค่าการลงทุนรวมกันไม่ต่ำกว่า หนึ่ง ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐค่ะ ทั้งนี้นะคะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ได้ประเมินว่าการใช้สิทธิ์ตามโครงการนี้จะสอดคล้องกับแผนการดึงดูดกลุ่มประชากรต่างชาติที่มีความมั่งคั่งสูงที่มีความสนใจที่จะมาเข้าร่วมโครงการ Flexible Plus Program จำนวน หนึ่งหมื่น รายนะคะ แล้วก็จะทำให้มีเงินหมุนเวียนภายในประเทศจากการลงทุนประมาณ สามแสน ล้านบาทค่ะ เรื่องถัดไปนะคะ วันนี้คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบแนวทางการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และปฏิทินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ โดยแนวทางการจัดทำงบประมาณรายจ่ายปี หกหก นะคะ ก็จะต้องดำเนินการให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ แผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ นโยบายและแผนระดับชาติว่าด้วยความมั่นคงแห่งชาติ แผนการปฏิรูปประเทศ แผนของกระทรวงต่างๆนะคะ นโยบายที่สำคัญของรัฐบาล พร้อมทั้งน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางในการจัดสรรงบประมาณ โดยคำนึงถึงความจำเป็นภารกิจของหน่วยงานที่รับงบประมาณและความต้องการในพื้นที่ ขณะเดียวกันการจัดทำงบประมาณนะคะ ก็จะต้องสอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยจะให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาการบรรเทาการแก้ไขผลกระทบจากเศรษฐกิจและสังคมจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ โดยรัฐบาลก็จะเน้นให้ความสำคัญกับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ในการเพิ่มศักยภาพการถ่ายโอนภารกิจการจัดการบริการสาธารณะ การลดความเหลื่อมล้ำ รวมทั้งพัฒนาประสิทธิภาพในการจัดเก็บรายได้ประสิทธิผลการใช้จ่ายของอปท.นะคะ รวมทั้งยังจะให้เพิ่มประสิทธิภาพในการจัดทำงบประมาณให้ครอบคลุมทุกแหล่งเงิน โดยให้หน่วยรับงบประมาณพิจารณานำเงินนอกงบประมาณหรือเงินสะสมคงเหลือมาใช้ดำเนินภารกิจของหน่วยงานเป็นลำดับแรก แล้วก็ควบคู่ไปกับการพิจารณาทบทวนเพื่อชะลอปรับลดหรือยกเลิกการดำเนินโครงการที่มีความสำคัญ หรือหมดความจำเป็นก็ให้ยกเลิกไปนะคะสำหรับปฏิทินงบประมาณรายจ่ายปี หกหก นะคะ อย่างที่สำคัญนะคะ ก็อย่างเช่น วันที่ สิบเก้า ตุลาคม หกสี่ นี้ครม.ก็จะให้ความเห็นชอบแนวทางการจัดทำงบประมาณปี หกหก นะคะ วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กระทรวงการคลัง สำนักงบประมาณ สภาสำนักงานเศรษฐกิจแห่งชาติ ธนาคารแห่งประเทศไทย ก็จะร่วมกันพิจารณาประมาณการรายได้ กำหนดนโยบายวงเงินงบประมาณรายจ่าย แล้วก็นำเสนอครม.วันที่ สี่ มกราคม หกห้า นะคะ ครม.ก็จะพิจารณาให้ความเห็น ในนโยบายวงเงินงบประมาณ แล้วก็ประมาณวันที่ หนึ่งถึงสอง มิถุนายน หกห้า สภาผู้แทนราษฎรก็จะพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณปี หกหก ค่ะ สำหรับเรื่องแต่งตั้งนะคะ วันนี้คณะรัฐมนตรีมีมติให้เห็นชอบและก็อนุมัติดังนี้ค่ะ นายสมศักดิ์เพิ่มเกษรดำรงตำแหน่งรองเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ แล้วก็มีการแต่งตั้งประธานกรรมการและกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกนะคะ มีนายวิจารณ์สิมาฉายาเป็นประธานกรรมการและมีกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิอีกห้าท่านค่ะ นายสมชายรังสีธนานนท์ นายสมิทธพนมยงค์ นายสุธาขาวเทียน นายขวัญชัยดวงสถาพร และนายสมชายหวังวัฒนาพานิชค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ ในส่วนของคำถามจากพี่น้องสื่อมวลชนนะครับก็มี ที่สอบถามท่านนายกรัฐมนตรีนะครับมีสี่ประเด็นหลักด้วยกันนะครับ คำถามแรกนะครับสอบถามมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจและก็แนวทางการจัดกิจกรรมช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีชี้แจงว่ากำลังพิจารณาร่วมกับ การท่องเที่ยวและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ถึงความคุ้มค่าเหมาะสม จัดกิจกรรมของรัฐนะครับและก็รัฐจัดร่วมกับเอกชน ประเด็นที่สองนะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีจะแก้ปัญหาหรือทำความเข้าใจกับกรณีที่ทางพรรคภูมิใจไทย ทักท้วงเรื่องการตั้งพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ เป็นผอ.สบคส่วนหน้า ท่านนายกรัฐมนตรีได้ชี้แจงว่าได้ทำความเข้าใจกับท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขไปแล้ว เป็นการบูรณาการทำงานทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้เป็นไปตามพรบควบคุมโรคระบาดของสาธารณสุขและก็มาตรการของสบคเป็นไปตามหลักด้านสาธารณสุข คำถามข้อที่สามนะครับมีข่าวว่าท่านนายกรัฐมนตรีไปเคลียร์ใจกับร้อยเอกธรรมนัสอีกรอบ จนถึงเวลานี้ยืนยันแล้วใช่ไหมว่าไม่มีความขัดแย้ง ท่านนายกรัฐมนตรีชี้แจงว่า นายกไม่จำเป็นต้องเคลียร์ใจ กับใคร ยังคงทำงานอยู่กับพรรคพลังประชารัฐในฐานะสส คำถามข้อที่สี่นะครับ สัปดาห์ก่อนคุณทักษิณยกมือไหว้ขอร้องให้พลเอกประยุทธ์ลาออก นายกมองอย่างไรที่คุณทักษิณออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองบ่อยครั้งนะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีก็ชี้แจงว่าก็แล้วแต่จะพูด อย่างไรนะครับคนไทยต้องเรียนรู้ในอดีตเกิดอะไรขึ้นมาบ้างนะครับ ครับก็ วันนี้ก็ ขอจบการแถลงข่าวเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันจันทร์นะครับสวัสดีครับ
น้ำมัน
เรื่องในส่วน ราคาน้ำมันที่